ครับผมก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin กับบรรยากาศบนทางด่วนในกรุงเทพนะครับ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้วันเสาร์นะ ด้านซ้ายก็เซ็นทรัลพระรามสามนะครับ วันเสาร์ก็ยังมีรถวิ่งกันอยู่เยอะอยู่นะครับ ถ้าพรุ่งนี้วันอาทิตย์นี่อาจจะ มันก็ไม่แน่นะครับบางทีเราคิดว่ารถจะไม่เยอะแต่อาจจะเยอะก็ได้นะครับ เก็บบรรยากาศ
ตรงไปเรื่อยๆ อีก สองกิโลเมตรจากนั้นถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย
ถนนในกรุงเทพนะครับทางด่วนนะครับ
เข้าสู่ทางพิเศษเฉลิมมหานคร
ใจกลางกรุงเทพ
มุ่งหน้าไปทางท่าเรือบางนา
มาฝากกันนะครับ วิ่งกันแบบสบายๆนะครับ
อีก สี่ร้อย เมตร ถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ทางพิเศษเฉลิมมหานคร มุ่งหน้าไปทางท่าเรือบางนา อีก สองร้อย อีก สองร้อย เมตร ถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ทางพิเศษเฉลิมมหานคร มุ่งหน้าไปทางท่าเรือบางนา
เขาจะพาเราไปขึ้นอีกหนึ่งด่านนะครับ แต่เราจะไม่ไปนะครับ เราจะไปทางพระรามเก้านะครับ ลงพระรามเก้าเลยแล้วก็ไปที่ ถนนประดิษฐ์มโนธรรมเลยนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีกสี่ กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายออกจากทาง ตรงไปเรื่อยๆ บนทางพิเศษเฉลิมมหานคร มุ่งหน้าสู่ถนนพระรามเก้าอีก สี่ กิโลเมตร
วันนี้มองเห็นตึกได้ชัดแจ๋วเลยนะครับ ไม่รู้ว่าภาพจะชัดเหมือนตาเปล่าหรือเปล่านะ นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับในกรุงเทพมหานคร ไปทางพระรามเก้านะครับ ตรงไปก็ไปออกดินแดงวิภาวดีรังสิตนะ ขับนิ่มขับสบายกันเลยนะครับ เป็น ถนนที่ได้มาตรฐานเลยนะครับ ไม่มีสะเทือนกันเลยนะ ถนนเพชรบุรีนะครับออกซ้ายนะครับไปประตูน้ำคลองตันนะครับ ดินแดงพระรามเก้าแจ้งวัฒนะนะครับตรงไปก่อน ฝั่งขวาก็จะเป็นฝั่งของ สุขุมวิทนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นฝั่งของ เพลินจิตนะครับ ก็จะเป็นสะพาน ทางรถไฟฟ้านะครับนี่ สายสีเขียวนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งกิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกหนึ่งมุ่งหน้าสี่แยก พระรามเก้า สี่แยกพระรามเก้า สี่แยกอ สอเสือ มอม้า ทอทหาร แจ้งวัฒนะ
ทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นทางฝั่งประตูน้ำนะครับเราจะเห็น ตึกใบหยกสองนะครับ ทางด้านซ้าย
สี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกหนึ่งมุ่งหน้าสู่หอพระรามเก้าสี่แยกพระรามเก้าสี่แยกอสอเสือมอม้าทอทหารแจ้งวัฒนะ เข้าสู่เลนสำหรับซ้ายสุดจากนั้นอีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกหนึ่งเพื่อออกจากทางต่างระดับ
จะไปทางพระรามเก้านะครับ ตรงไปก็ออกวิภาวดีรังสิตนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีกแปดร้อยเมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวามุ่งหน้าไปทางถนนพระรามเก้า อีกสามร้อยเมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวามุ่งหน้าไปทางถนนพระรามเก้า อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก อีกห้าร้อยเมตรใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ทางพิเศษสุทัศน์
ก็มาที่ทางออกถนนรัชดานะครับ อโศกดินแดงนะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตรใช้ทางร่วมฝั่งขวา
เขาจะพาเราไปขึ้นทางด่วนอีกสองด่านนะครับแต่เราไม่ไปนะ
ตรงไปเรื่อยๆอีกสามกิโลเมตรจากนั้นเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกตอสองศูนย์สี่มุ่งหน้าสู่บางนา ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไป
เราจะออกตรงนี้เลยนะครับผม ออกตรงถนนรัชดานะครับ แยกพระรามเก้านะ Google เขาก็จะพาเราไปต่อไปอีกนะ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ลงที่แยกแยกพระรามเก้านะครับ ถนนอโศกดินแดง ข้างหน้าจะเป็นแยกพระรามเก้านะครับ เป็น ห้างฟอร์จูนทาวน์ห้างเซ็นทรัล นะ มีหลายห้างเลยนะครับตรงนี้
จากอีกเจ็ดสิบเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระรามเก้า
ขวานะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งกิโลเมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระรามเก้า
นี่คือถนนพระรามเก้านะครับ ถนนพระรามเก้านี่ก็ไปนู่นเลยถึงศรีนครินทร์นะครับ หัวหมาก ไปรามคำแหงก็ได้นะครับ
ถึงสัญญาณไฟจราจรให้ขับตรงไปเรื่อยๆ
ข้างหน้าจะเป็นแยกอสมท สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบไว้แค่นี้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ กับช่อง Bao Rin นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ